สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลง mod ภาษาไทยสำหรับเกม Resident Evil Revelations นะครับผม สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ description ของคลิปนะครับ จะเพื่อนๆเปิดเข้ามาแล้วจะอยู่ที่หน้านี้นะครับผมให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมานะครับผมแล้วก็ คลิกที่ตรงนี้นะครับ Resident Evil Revelation นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด mod ตรงนี้นะครับผม หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์มาหนึ่งไฟล์นะครับผม ให้คลิกขวาแล้วก็ extract นะครับ เราก็จะได้มาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับผมให้คลิกเข้าไปด้านในนะครับ คลิกเข้าไปด้านใน จะเห็นว่ามันจะมีอยู่สองโฟลเดอร์นะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากลง mod ภาษาไทยให้ Copy อันนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเหมือนเป็น mod ที่ช่วย ปรับมุมกล้องของเกมนะครับผมให้มันกว้างขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตลงเฉพาะ mod ภาษาไทยนะครับ ให้ Copy Native พี ซี นะครับผมโฟลเดอร์ Native พี ซี นะครับ ไปวางที่โฟลเดอร์ของเกมนะครับ ไปที่ตัว Steam นะครับผมคลิกขวาจัดการแล้วก็เปิดหาไฟล์ในเครื่องนะครับ จากนั้นก็วางที่นี่เลยนะครับผม แล้วก็กลับไปเปิดเกมนะครับ เท่านี้ตัวเกมเราก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ